เอาจริงนะ ตอนแรก พอพอจะสรุปพอจะสรุปให้ฟังแม่ ตอนแรกอ่ะเขาอาจจะแบบเล่นคอนเทนต์อยู่อ่าเขาอาจจะแบบนัดคอนเทนต์อะไรกัน ตอนแรกนะในความรู้สึกพอนะเขาอาจจะนัดกันแบบ หรือแบบเออเธออย่างนี้อย่างนี้นะแบบอะไรเงี้ยแต่ แต่เขาไม่ได้คิดว่าอีเนี่ยมันจะเล่นใหญ่เข้าใจปะ เขาไม่คิดว่าอีนี่มันจะเล่นใหญ่ เขาไม่คิดว่าอีนี่มันจะแบบ เบอร์นั้น เออเขาไม่ได้คิดแบบนั้น แต่อีเนี่ย เหมือน มันได้มันมันตกปลาแล้วแบบปลาติดเหยื่อเข้าใจปะ แม่ แล้วพอปลาติดเหยื่อแล้วมันเล่นใหญ่ อีกคนที่เล่นน่ะเขาก็แบบเอ้า อีนี่ทำไมมันเล่นใหญ่ แล้วพอแล้วพอแบบเหมือนเหมือนมันเล่นใหญ่แล้วมันมันเอากลับไม่ได้ไงมันเอากลับไม่ได้ไงเข้าใจแม่ พอมันเอากลับไม่ได้มันก็เลยกลายแบบเออ กับกับเลยตามเลยประมาณเนี้ย ประมาณนั้น อืมประมาณนั้น แม่ มันก็เลยเป็นเหตุการณ์แบบนั้นแหละ เหมือนแบบมันคุมไม่อยู่แล้วมันไปเลยอ่ะ เออ คือเขาอยากให้ตีกระแสแบบเพราะอินี่มันจะไปวงใหญ่ไง เข้าใจไหม อินี่ไปวงใหญ่ถ้ามีกระแสก่อนเข้าวงแล้วมันจะได้แบบ มีชื่อเสียงไงเข้าใจไหม อืม อีเนี่ยมันจะได้มีชื่อ แล้วเข้าไปมันจะได้แบบ เข้าไปในวงมันจะแบบ อืมกูมีโปรไฟล์นะเว้ยอะไรเงี้ยเข้าใจไหม กูมีโปรไฟล์ กูเป็นโนเนม เพราะการที่จะไปเข้าวงใหม่อะทุกคน คือมึงจะเข้าไปแล้วมึงจะไปเหยียบ คนที่อยู่ก่อนไม่ได้นะเข้าใจไหมแม่ แต่เขาเข้าไปแล้วเขาอยากแบบ ฉันเป็นเพชรอะฉันเป็นดาวอะฉันส่องแสงอะไรประมาณเนี้ยฉันมีแสงเข้าใจปะ อืมนี่คือความคิดนี้ ทรงกวนประสาทด้วยนะตอนนี้ใช่ไงมันมันนึกว่าแบบ มันนึกว่ามันจะเล่นกระแสเป็นแต่ที่จริงมึงมึงเล่นกระแสไม่เป็นค่ะฉันบอกเลย คนอย่างมึงเล่นกระแสไม่เป็นค่ะ แล้วมึง สิ่งที่มึงทำคือมึง คนเขาดูออกแล้วคนเขาเกลียด แล้วนางอะอยากจะแบบมีบ้านฮัก อยากจะมีแม่ฮักที่มา support อยากจะมีคนรัก ฉันถามหน่อยมึงไปอยู่มาตั้งกี่ที่แล้วทำไมมึงไม่มีบ้านฮักฉันถามหน่อยทำไมไม่มีแม่แม่แม่คนไหนที่แบบตามไป support มึงกูถามหน่อย ฮะ ทั้งที่มึงก็เป็นคนเสียงดีหน้าตาดี กูถามว่าทำไมไม่มีคนไม่มีใครเขา support มึง ทำไมมึงไม่มีบ้านฮัก อืมน่าคิดนะน่าคิด บอสดนตรีอุตส่าห์ออกมาปกป้องนางกลายเป็นบอสดนตรีเสียหน้าเลย ก็เขาเคยทำงานด้วยกันไงเขาคิดว่าเขารู้จักเด็กคนนี้แต่ไม่ไง เล่นเกินเบอร์ เล่นเกินเบอร์ อืม อี เอฟ ซี นางก็คอมเมนต์เสริมใหญ่ว่า ผิดเหรอ ถ้าคนเขาชอบกันพนาอีภาคชอบเฮียอะไรล่ะ ชอบเฮียอะไรล่ะอีดอก มึงพยายามที่จะเข้าหาลูกชายกูค่ะ สันดาน ลูกชายกูไม่ชอบ ผู้หญิงอย่างมึงค่ะกูบอกไว้เลยค่ะ อืม แต่ลูกชายกูน่ะอยู่ได้เพราะ เอฟ ซี ค่ะกูบอกเลยค่ะ อืม เขารัก เอฟ ซี ค่ะ ถ้า เอฟ ซี บอกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ดีอ่ะลูกชายกูไม่เอาค่ะ มึงลองสิมึงลองสิ แล้วเขาจะเลือก เอฟ ซี หรือเขาจะเลือกมึงมึงลองสิอีสัตว์ แหม อย่ามั่นค่ะอย่ามั่น เอฟ ซี ให้เงินเขา เอฟ ซี ให้อนาคตเขากับมึง ให้ได้แค่ อืม อย่าค่ะอย่าค่ะ ดูออกตั้งแต่นั่งลงแล้วจิกตา ใส่กล้องคักเห็นแล้วก็คือบ่ถือทาสสิเม้นกับย่านทัวลง ใครแน่มีตัวแทนหมู่บ้านมาเม้น แม่ละตบมืออยู่ในใจใช่ไหมแม่ใจร้อนไปหน่อย จะเป็นดาวอะไรดูไม่เด่นหน้าตา ไม่ดาวค่ะสันดานอีนี่พอไปสืบหลังบ้านมาแล้ว พอไปสืบหลังบ้านมาแล้วค่ะ เฮียมากสเปคดาวอะไรดูไม่เด่น มีหน้าแหละทำตัวแบบนี้ถึงไม่มีบ้านพัก อืมใช่ไง ไม่มีบ้านพัก นั่งอยู่มาหลายที่แล้วนะ นั่งอยู่มาหลายที่มาก แต่ไหนบ้านพักมึงอะ อืม ใช่ไหม เอฟ ซี บ้านนี้จริงใจและเหนียวแน่นมากใช่ วันนั้นนั่งดูไลฟ์สดน้องบิ๊ก ห้าม ห้ามพิมพ์ชื่อบุคคลอื่น นะคะ ห้ามพิมพ์ชื่อบุคคลอื่น หรือองค์กรในนี้เด็ดขาด โอเคไหม แม่แม่ ห้ามพิมพ์ชื่อหรือองค์กร เตือนนะ ถ้าใครเตือนแล้วยังพิมพ์อยู่จับขังนะบอกไว้ก่อน อืม อย่าล้อเล่นกับระบบ เอฟ ซี วันนั้นตอนไลฟ์เราไม่ดูเลย ย่านแพ้เสียงในหัว โอ้ย ตอนไลฟ์เชื่อไหมแม่แม่พอดูบ้างไม่ดูบ้างเพราะว่าพอทำงาน วันที่ว่าไลฟ์สดอ่ะ ฉัน เอ๊ะฉันไม่เห็นงานแต่ฉันเห็นอย่างอยู่จักอย่างนี่แหละ ฉันเห็นอย่างอยู่จักอย่างหนึ่งนี่แหละ ตอนฉันเข่าตอนฉันเข่าไปเบิ้งได้ไรน่ะ คือมันไม่ใช่ช็อตนี้ไงมันเป็นช็อตแบบ นางคนเดียวพูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เลยบ่เห็นช็อตนี้ปะเนี่ย ฉันก็ไปเฮ็ดโน่นนี่นั่นแล้วทีเนี้ย ตึกตกตกเย็นมาอุ้ยฉันฉันเห็น อัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบพูด ฉันเลยเอ้า ฉันก็เลยไป กลับไปเบิ่งไลฟ์สดใหม่บัดนี้ เออนั่นละฉันจะเห็น เพราะฉันไม่ได้ไปเบิ่งไลฟ์สดไงฉันเบิ่งอยู่แต่ฉันเบิ่งบ่ได้เบิ่งเบิดไลฟ์สด อืมฉันว่าแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่แม่ นั่นละ ตาจ้อยคงได้บทเรียนต่อไปนี้คงเขาระวังตัวตลอดค่ะตาจ้อยเป็นคนระวังตัวมาก คอยก็บอกแล้วขนาดตาจ้อยยังหนาเวอ แมนอยู่อยากเป็นคู่จิ้นจะได้ดังงูจินพอจินแม่มึงจินอย่างสิมึงอย่าจินนะค่ะ อุ้ยเฮ็ดหนาสตีนกูนี่ มึงอาการมึงออกเกินค่ะสาว ความล้านมึงออกเกินค่ะเนาะ ความล้านของมึงออกเกินค่ะ บอกเลย ความล้านของมึงมันออกเกินจน เอฟ ซี เขาแบบ ด่า อืม บอสเขาก็ออกมาปกป้อง เอฟ ซี ที่ไม่เข้าใจก็จะไปด่าเขาทำไมเขาจะไปเรื่องมากอะไรนักหนา เพราะคนมันดูกันรู้ค่ะ คนมันเบิ่งกันหู เอ๊ะ แม่นบ่ เบิ้งสายตาเบิ้ง จริต รูมันยาวร้อยเล่มเกวียนมึงกูดูก็รู้ค่ะ หืม นี่คิดว่าตาจ้อยเรียกเข้ามาแนะนำให้ เอฟ ซี รู้จัก เพราะตาจ้อยใจดี แต่เข้ามาเขากระซิบ ตาจ้อยเมื่อไหร่พี่จะลงไลฟ์ตาจ้อยก็น่าเจือนๆไปนิดนึง ไปนอนก่อนนะคะตื่นมาค่อยฟังโอเคค่ะแม่ เมื่อไหร่จะลงเลย พอได้ยินเมื่อไหร่จะได้กินข้าว ประมาณแบบเหมือนเมื่อไหร่จะได้กินข้าวกันแล้วทีเนี้ยเขาก็จับกุ้งยัดใส่ปากมัน เออ ที่ที่พอเห็นนะ เมื่อไหร่จะลงไลฟ์เหรอพอได้ยินว่าเมื่อไหร่จะแบบได้กินข้าวกัน แล้วหลังจากนั้นนางก็จับกุ้งยัดใส่ปากอีนั่น อืม ไม่ใช่สินางก็จับเหี้ยยัดใส่ปากอีนั่น เออ ลูกกับเมย์ใช่ กินอะไรลูกผอแม่ตกขาวันนี้ กินเนื้อแม่ ขาไปอยู่กับนางมาลี่คือสิเขากุ้งกันได้ เขาได้อยู่ เขาได้อยู่ เขาหีเขี้ยวคือกัน ความเอาเปรียบความ ซัวคือกัน อยู่ร่วมกันได้อยู่ ซุ่มเนี่ยซัวคือกัน ซัวคือกันจ้ะถ้าจะมาทำสันดานอย่างนี้จะบอกเลยกับ เอฟ ซี ตาจ้อยไม่สนับสนุนค่ะ บอกเลย อืม ตาจ้อยนางเขียนแล้วจ้า ตอนคบกับอีเบียว เอฟ ซี ก็เตือนเยอะแยะแต่นางไม่ฟังรอบนี้นางต้องฟัง เอฟ ซี เยอะขึ้นนางฟัง นางฟังอะไร ตาจ้อยไม่ได้เรียกนางนะเข้ามานั่งเองแล้วถามว่าเมื่อไหร่จะลงไลฟ์ตาจ้อยจนหน้าเหวอที่นางมาเกาะเกิน ใช่มันแบบ เกาะ มาเกาะเขาดูสิอุ้ยผัก ผู้ใดเขากับเบิงก็เห็นเออ มาเกาะเกินเบอร์อีนี่จะได้